สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือ
มูเตลู Podcast ค่ะ
ดิฉันไต่ตรองนัจกร
และดิฉัน Powerview พิชชาภา
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านเลยนะคะ
ค่ะ และในช่วงต้นก็คงได้ยินเพลงเปิดกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
และแน่นอนเพลงเปิดก็คงต้องมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับพอดแคสต์ของเราในวันนี้ด้วย นั่นก็คือเรื่องมูเตลูนั่นเองค่ะ และหัวข้อหลักที่เราจะหยิบยกขึ้นมาในวันนี้ก็เป็นมูเตลูสาขาใหม่ที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนบนโลก มีที่ประเทศไทยประเทศแรก และกำลังเป็นที่นิยมมากๆในตอนนี้นะคะ นั่นก็คือ วอลเปเปอร์เสริมดวงนั่นเองค่ะ
และสิ่งที่ทำให้วอลเปเปอร์เสริมดวงฮิตขึ้นมาได้ขนาดนี้นะคะ มีข้อมูลวิจัยหัวข้อการตลาด Marketing in the Uncertain World การตลาดของคนอยู่เป็น ได้ทำการสำรวจความเห็นของกลุ่มตัวอย่างกว่า 1,200 คน และพบว่าปัจจัยที่ทำให้คนไทยของเราเนี่ย เกิดความกังวลเป็นอันดับหนึ่งเลย ได้แก่การแพร่ระบาดของโควิด-19 นั่นเองค่ะ คิดเป็น 76.8% กันเลยทีเดียวนะ
โหค่ะ
และจากความกังวลดังกล่าวนะคะ ทำให้คนไทยต้องการหาวิธีที่ทำให้ชีวิตของเรานั้นน่ะดีขึ้น จนเกิดปรากฏการณ์ 3 สิ่งด้วยกัน รู้ไหมคะว่ามันคืออะไร
คืออะไรคะ
นั่นก็คือ 1 เลยค่ะ เกิดความเชื่อในอินฟลูเอนเซอร์ 2 นิยมพูดคลายเหงาใน community ออนไลน์ และอย่างสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือการหันมาพึ่งสายมู และก็เชื่อในเรื่องโชคลางนั่นเองค่ะ
ค่ะ ซึ่งการมูเตลูในยุคนี้นะคะ ก็มีให้เห็นมากมายเลย ทั้งดูดวงออนไลน์ กำไรมงคล ดูไพ่ยิปซีออนไลน์ ถือว่ามีให้เห็นกันในทุกแพลตฟอร์มเลยก็ว่าได้ค่ะ แล้วก็เข้าถึงได้ง่ายมากๆ อย่าง วอลเปเปอร์ เสริมดวงที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นที่นิยมอันดับต้นๆเลยค่ะ เพราะโทรศัพท์มือถือตอนนี้แทบจะเป็นปัจจัยที่ 5 ของชีวิตเราแล้วนะคะ
จริงค่ะ
เราทั้งใช้เรียนใช้เล่นใช้ทำงาน แทบจะเป็นทุกอย่างของเราอยู่แล้ว การที่เราจะประดับหน้าจอด้วย วอลเปเปอร์ ที่ทั้งสวยและเสริมดวงให้เราเนี่ย เชื่อว่าหลายๆคนก็คงสนใจและอยากที่จะมีไว้อย่างแน่นอนค่ะ
จริงค่ะ Powerview โดย Wallpaper เสริมดวงนะคะ ช่วงแรกๆเนี่ยเราจะเห็นเป็น Wallpaper ที่ทำแจกกันเนาะ
ค่ะ
และเป็นที่นิยมมากๆเลยในช่วงที่เราจะสอบเข้ามหาลัยหรือว่าเข้าโรงเรียนต่างๆ นักเรียนเนี่ยจะแบบว่าเอามาตั้งเป็น wallpaper อยู่หน้าจอโทรศัพท์กัน แล้วก็จะมีแบบสีสันมีเป็นป้ายเป็นโลโก้ประจำมหาลัยต่างๆ Powerview ได้ตั้งบ้างไหมคะ
ตั้งอยู่แล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และทุกคนนะคะก็จะนำสิ่งนี้มาทำจนมันไม่เกิดความ unique หรือว่ามันกลายเป็น mass ในตลาดไปแล้วทำให้เกิดรูปแบบของ wallpaper รูปแบบใหม่หรือที่เขาเรียกว่าแบบ custom นะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมมากในขณะนี้มันคือวอลเปเปอร์ที่ทำมาเพื่อคุณคนเดียว โดยมีองค์ประกอบในการเสริมดวงคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด ครั้งครึ่งข้างแรมก็มีนะ หรือว่าจะเป็นราศี
อืม
หรือจะเป็นศาสตร์ตัวเลขเนี่ย พร้อมทั้งประกอบด้วยความสวยงามของรูปภาพ แล้วก็ไม่ได้น่ากลัวเป็นเครื่องรางจ๋าเหมือนกับสายมูเตลูที่เราคุ้นเคยเลย อย่างเช่นภาพพระพิฆเนศนะคะที่ ศิลปินเนี่ยได้นำมาลดทอนแล้วก็ตกแต่งให้มีสีสันที่สวยสดใส แบบนี้นะคะมันเป็นเหมือนกับการที่ใช้วอลเปเปอร์เนี่ยให้เกิดความเชื่อเนี่ยทำให้เกิดเม็ดเงินกันค่ะ
ค่ะ การ custom ออกแบบตามใจฉันเนี่ย ถ้าไม่มีทักษะในการดีไซน์หรือความรู้ในเรื่องไสยศาสตร์ ก็ไม่สามารถที่จะ custom วอลเปเปอร์เสริมดวงได้ จึงต้องมีการจ้างทำหรือการซื้อนั่นเองค่ะ ซึ่งราคาตามตลาดก็มีตั้งแต่หลักสิบจนถึงหลักร้อย แต่ละลายแต่ละเรื่องก็จะมีเสริมดวงให้แตกต่างกัน โดยที่เราได้ไปหาข้อมูลมาเนี่ย ร้านที่เป็นที่นิยมจะขายอยู่ที่ 59 บาทต่อ1 วอลเปเปอร์ และเขาก็เฉลี่ยลูกค้าที่มาติดต่อ custom วอลเปเปอร์ต่อวันอยู่ที่ 4-5,000 คน ซึ่งเป็นปริมาณที่เยอะมาก
เยอะ
มีหลากหลายกลุ่มลูกค้าเลยนะคะ
มากๆค่ะ
ทั้งนักเรียน นักศึกษาจบใหม่ คนวัยทำงาน ซึ่ง rate ราคาของวอลเปเปอร์ก็จะเป็นราคาที่จับต้องได้ ยิ่งคนรีวิวว่าช่วยได้จริง ก็จะมีคนอยากมาลองมากขึ้น ถึงแม้ว่าเราซื้อมาแล้วจะรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ช่วยอะไรนะคะ ก็ไม่ได้รู้สึกเสียดาย และพร้อมที่จะลองเจ้าใหม่ๆอยู่เสมอ จึงทำให้วอลเปเปอร์เสริมดวงเนี่ยสามารถกลายเป็นธุรกิจได้อย่างไม่ยากเลยค่ะ
อืมจริงด้วยค่ะไม่คิดเลยนะคะว่าเรื่องแบบนี้จะสามารถจับมาเป็นธุรกิจที่หารายได้ได้มากขนาดนี้เราสามารถเปลี่ยนความเชื่อของคนเนี่ยกลายมาเป็นเม็ดเงินที่เราสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเราเองได้ถือว่าเป็นการปรับตัวธุรกิจให้เข้ากับยุคดิจิตอลมากๆเลยเนาะ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากฝากท่านผู้ฟังทุกท่านไว้ว่าการมูหรือความเชื่อเรื่องโชคลางเนี่ย ก็เป็นเพียงที่พึ่งทางใจเนาะ สุดท้ายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบผลสำเร็จหรือไม่มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานั่นเอง
อืม
ลงมือทำก็เกิดผลนั่นเองค่ะ
อืม
เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ดิฉัน Powerview พิชชาภา
ดิฉันไต่ตรองณัฐกร
ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังเราจนจบ แล้วพบกันใหม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ